ที่ EP 3 นะคะ ในขั้นตอนการ ประกอบเข้าพวงนะคะสำหรับใช้นะคะ จะประกอบอะไรบ้างนะคะ อุปกรณ์นะสำหรับแบบที่จะโชว์ต่อไปนี้นะ ก็จะประกอบไปด้วยนะคะ 1. ตุ้มพวงสำคัญค่ะ ตุ้มพวงทำขนาดที่เราต้องการนะคะ จะมากจะใหญ่จะน้อยแค่ไหนก็เพิ่มหลักตอนถักเอานะคะ อันนี้ใหญ่หน่อยนะ ตุ้มใหญ่ อันนี้ตุ้มกลางๆนะคะ ไปเพิ่มหลักเอานะคะ 2. ดอกไม้ที่เป็นตัว รองอุบะ รองตรงนี้นะคะ รองบนรองล่างเนาะ รองบนรองล่างนะคะ แล้วก็จริงๆเวลาทำงานเนี่ยก็จะมาวางแบบนี้แหละ มาวาง อันนี้สายนะคะ บางท่านถามว่าเอายาวเท่าไหร่ดี กะเนาะ กะเอาเลย ไม่ยากหรอก นี่ค่ะ กะ เอาไว้ให้คล้องมือเราได้สะดวกสะดวก ได้เช่นกัน แต่ถ้าถามว่า ขอทราบขนาดเป๊ะๆเลยได้ไหม เอาประมาณ จะวัดให้ดู ตัดประมาณ 14 นิ้วนะคะ หน่วยนิ้วนะ ประมาณนะ 14 นิ้ว โดยประมาณ ตัวสายนะคะ ตัวสาย แล้วก็มีโบ เพื่อนๆถามว่าโบมีวิธีทำไหมคะ ใช้วิธีพันนิ้วง่ายๆ ตามคลิป YouTube มี หรือจะให้เลยค่ะอัดซ้ำให้ดู เดี๋ยวว่างก่อน <laughs> นะคะ อันนี้ใช้2อันนะ โบหน้าหลัง ครบทุกมิติ เสร็จปุ๊บ เข็มสอยเข็มร้อยนะคะ ก็มาร้อย อันนี้ดอก ที่เป็นอุบะค่ะ วันนี้เราจะใช้ดอกข่านะคะ 3 ดอกนะคะ จัดการเลย บางท่านถามว่า <laughs> 100 ดอกทำตรงไหน แล้วค่าจิ้มตรงนี้ค่ะ สำหรับงานที่เป็นดอกข่านะคะ จิ้มแล้วก็ล็อกนะคะ ล็อกตำแหน่งนิดนึง ล็อก เย็บให้ balance ค่ะ ตรงกลางให้ได้ balance แล้วก็ใส่ดอกรักเข้าไปค่ะ เส้นละ2 ดอกแล้วกันเนาะวันนี้ นี่ดอกรักนะคะ สนับสนุนบ้านพี่อีกท่านหนึ่งมานะคะ พี่เขาก็ เราก็แนะนำว่าพี่ให้เขาใช้ไหมบ้านเราไปนะคะ แล้วพี่เขาก็ ถักงานแล้วก็เอากลับมาขายให้เลยค่ะกลับนะคะ ก็ซื้อมาดอกรัก ดอกรักแพทนี้สวยนะ แพทนี้สวย ดอกรักแพทนี้ไม่ต้องไอ้นี่เลย ไม่ต้องร้อยเฉยๆได้ ไม่ต้องล็อก นะคะ ไม่ต้องล็อก แล้วก็ ดอกรองตรงนี้ค่ะ รองตรงนี้เลยค่าจิ้มไปเลยนะ ไม่รอ ไปเลย อ่ะ จิ้มไปเลย แล้วก็ บางท่านเหลือไว้แล้วก็มามัดตรงนี้นะคะ แต่วันนี้เลยค่ะจะพาทำวิธีที่ ไหมเส้นยาว อ่ะ อันนี้จิ้มต่อไปเลย ยังไม่ต้องดึงให้มันเข้ารูปเข้ารอยหรอกค่ะ ร้อยไว้อย่างเงี้ย อ่ะ ร้อยไว้อย่างเงี้ย เส้นที่หนึ่ง ทั้งหมด3เส้นนะคะ ทั้งหมด3เส้น ล็อกดอก ให้แน่นหนาให้ center ให้คิดว่าห้อยลงมาแล้ว ตรงดีนะคะ ดอกรัก2ดอก ดอกรักราคาตลาดตอนนี้ราคารับซื้ออยู่ที่5บาทนะคะ แต่ว่าราคาก็คัดนะ คัดชิ้นงานนะคะ ไปทำสวยทำได้เลยค่ะก็ สนับสนุนนะคะ นี่ก็จิ้มไปเลย ในเซตนั้นแหละ แล้วจิ้มขึ้นไปเลยนะคะ แล้วก็ถอด เข็มออกไว้ก่อน พักไว้เลย ค่ะ ต่อไปดอกที่3ค่ะ ดอกที่3ในระหว่างนี้ก็ไอ้นี่ด้วยนะคะ ปืนกาว เสียบปืนกาวไว้ด้วย ให้ไฟร้อนจะมีขั้นตอนการใช้ปืนกาวด้วย ร้อยทั้งหมด3เส้นค่ะ ตรงอุบะ อันนี้จะใส่เท่าไหร่ก็ได้นะคะ ตามชอบเลย ตามชอบเลยเลยค่ะ วันนี้จะนำเสนอใส่3เส้น ใส่3เส้น เหลือปลายเข็มสั้น ปลายได้สั้นนิดนึง หลุดซะแล้ว อ่ะ ใส่ไหม ปึ้ง เสร็จปุ๊บก็นี่เลย มา เข้าไปด้วยเพื่อนเขา ไป แล้วก็ไปต่อ ตรงนี้ไม่มีผิดถูกนะคะ หลักสำคัญก็คือเอาว่าตัวพวงกับ ตรงนี้ ว้าย เลยค่ะพาทำผิดเห็นไหม ใจลอย ไม่ได้ใส่ดอกรักเลย ขออภัย ดึงกลับ อะไรก่อน หิวข้าวเหรอ น่าจะนะคะ บ่ายคล้อย หรือคิดหอดบอกหน่อยๆวะเนี่ย <laughs> ดอกรัก2ดอก ซิมต่อค่ะ จะใช้วิธีแยกก็ได้นะ แยกว่าอันนี้อุบะ อันนี้พวง แล้วค่อยเอาไม้นี่กัน ต่อไปก็ดึงค่ะ แม่จ๋า ดูนะคะ ดึงขึ้นไปพร้อมกัน เส้นไหนยังไม่ตึง ยังไม่สวยบ้างนะคะ ก็ดึง ดู บางท่านใช้วิธี มัดจากตุ้มลงไปหาอุบะนะคะ มันทำได้หลายวิธี ทำวิธีที่ท่านถนัด ดึงทั้ง3เส้นให้พอประมาณ ค่ะ ให้ตุ้มเท่ากัน ให้ดอกเรียงนะคะ เนี่ย เอาให้ตุ้มเท่ากัน ให้ดอกเรียงให้ได้ สักครู่นะคะ ขออนุญาตไปจัดระเบียบก่อน ต้องไปจัดข้างนอกนะคะ เนี่ยค่ะ หลักๆก็คือทำให้อุบะนะคะ ห้อยลงมาให้ได้เส้นเท่ากันค่ะ ไม่สูงต่ำนะคะ ให้อยู่ระยะเดียวกันเนาะ ให้ห้อยลงมา เสร็จปุ๊บ ขั้นตอนนี้เนี่ยเลอค่า จะล็อกด้วยกาวด้วยนะคะ อันนี้เอาให้กลิบนะ ซ่อนดีๆนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ แล้วก็ กดลงไปค่ะ นิดนึง ล็อกนิดนึง เนี่ยค่ะ ตรงนี้ใส่กาวไปด้วย นะ ติดกาวไปด้วย บางท่านเนี่ยใช้วิธีการร้อยลงมาแล้วก็มามัดตรงนี้ได้เช่นกันนะคะ ไม่ผิดเนาะ แต่วันนี้เลยค่ะอยากให้เส้นไหมของเราเนี่ย ขึ้นไปถึงข้างบนเลย อยากให้เป็นเส้นเดียวกันเลยนะคะ พอคิดว่ากาวแห้งไหม พอคิดว่ากาวตรึงกาวแห้งแล้วก็ ต่อขึ้นไปข้างบนค่ะ แบบนี้เนาะ แบบนี้ ตอนนี้จะใช้เข็มก็ได้ จะใช้เข็มถักก็ได้นะคะ ควักเส้นไหม เส้นที่เราร้อยเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ ขึ้นมา เสร็จปุ๊บ เช่นกันค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ ก็จะล็อกด้วยกาวเช่นกัน เอาให้รอบนะคะ รอบ ล็อกฐานตรงนี้ด้วยกาว เช่นกัน จัดระเบียบ จัด center ให้สวยงามนะคะ รอสักครู่ให้กาวแห้งนะคะ ระหว่างที่รอกาวแห้งนะคะ จับไหม3เส้นขึ้นมาผูกนิดนึงค่ะ เป็นปมตายไปเลยนะคะ ปมตายไปเลย พอเขาอยู่ในลักษณะนี้แล้วนะ กาวแห้งแล้ว ตรงนี้ก็ผูกเชือกไปแล้วใช่ไหมคะ ตัดให้เหลือ ไหมอยู่เส้นเดียว เหลือปมไว้นะคะ ปมไว้นิดนึง แล้วก็นำเข็มค่ะ เข็มก้นทองมานะคะ อีกรอบนึง ตรงนี้ มาต่อกันด้วยดอกรักนิดนึง เราจะใส่อย่างนี้ นะคะ หรือใครชอบแบบนี้ แต่เลค่าชอบแบบนี้นะ เอาคลาวตั้งขึ้น เป็นมงกุฎตั้งขึ้นแล้วกัน ก็สอยเข้าไปค่ะ ใส่ดอกรักเพิ่มอีกสักหน่อย ก่อนที่จะกลายเป็น ก่อนจะเป็น นี่ นิดนึงค่ะ ด้านในตรงนี้นะคะ ด้านในตรงนี้หยอดกาวนะคะ จิ้มลงไปค่ะ ล็อก ล็อกนะคะ ทำไมต้องล็อกเยอะขนาดนี้ อันนี้อย่าลืมว่าเป็นพวงมาลัยคล้องหน้ารถเนาะ เขาก็จะแบบแกว่งตลอดเวลา ทั้งจริงๆการเย็บการล็อกอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็ควรอยู่ในทุกขั้นตอนนะคะ ไม่ได้ใช้เฉพาะกาวหรือว่าเข็มอย่างเดียว ค่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวกาวเขาเซ็ตตัวมันก็จะ ปมก็จะไม่หลุดแล้ว นะคะ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ ก็มาต่อกันที่ ตัวที่เป็น สายริบบิ้นเลยนะคะ สายริบบิ้น น้องเลอค่าจะใช้วิธีการเย็บเข้าไปก่อนนะ เย็บนะคะ ไม่ได้แค่ติดกาวนะ จะใช้วิธีเย็บนะคะ ทั้งสองด้าน ทั้งสองด้านค่ะ เย็บเข้าไปเลย ค่ะ เย็บนะคะ เย็บตามที่ท่านถนัดนั่นแหละ เอาให้เข้าใจว่า มันจะแน่นหนาแล้วนะ จินตนาการต่อไปว่า มันไปแขวนอยู่บนรถยนต์ที่มีการเคลื่อนไหวตัวอยู่ตลอดเวลา ทำยังไงจะให้ไม่หลุดนะคะ ก็ใส่ไปเลยค่ะ ตรงนี้รอยเย็บ เดี๋ยวมันจะมีขั้นตอนการติดโบด้วยกาวนะคะ ไม่ต้องกังวล เย็บไปเลย เอาให้แน่นหนา จะล็อกฝั่งไหนก็ได้ค่ะ ตอนเก็บนะ ค่ะ ใจเย็นๆนะคะ งานตรงนี้ รีบเร่งไม่ได้เลย สังเกตไหมคะ 2 EP ปาเข้าไปชั่วโมง 2 ชั่วโมงนี่เฉพาะขั้นตอนการ ประกอบ ประมาณนี้ ได้ประมาณนี้มาแล้ว ใช่ไหมคะ แล้วก็มาแปะกาวต่อเลย แปะกาว แปะกาวใส่โบค่ะ โบที่เราเตรียมไว้นะคะ บีบแน่นๆไว้ค่ะ บีบกดแน่นๆ กดแน่นๆไว้ การเลือกใช้สีโบก็ตามที่ท่านชอบหรือตามที่ลูกค้า request มานะคะ สีที่ขายดีเลยก็คือมีเขียวแหละกับสีครีมสีทองนะคะ พลิกอีกฝั่งขึ้นมา ติดเช่นกันค่ะ กดไว้ค่ะ จนกว่าจะ กาวจะ แห้งนะคะ ตรงไหนไม่สวยไม่อะไรก็ดูด้วยสายตานะ งานฝีมือค่ะ ฝึกได้ความละเอียด นี่เลย อุ้ยเราจะได้แล้วนะ พวงมาลัย ร้อนค่ะ ขออนุญาตใช้ ตัวนี้ ครีมปากแบนสำคัญนะคะ หามาใช้เลยนะคะ แนะนำค่ะ ใช้ได้ทุกงาน ขนาดติดกาวยังช่วยเราได้เห็นไหม เราจะได้ไม่ร้อนมือนะ เสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วมั้ง <laughs> เสร็จแล้ว เราได้พวงมาลัยตุ้มแล้ว เอ้ย เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหม เห็นไหม ตุ้มแล้วค่ะ เราได้พวงมาลัยตุ้มแล้วนะคะ สวยงามตามท้องลาย ไอ้ไม่ใช่ตามท้องเรื่อง อันนี้ตุ้มสามชายนะคะ นี่เลยนะคะ เสร็จแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มาลัยตุ้มพร้อมประกอบ EP 3 ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะคะ หลายๆท่านก็จะถามว่าแล้วถักเสร็จแล้ว แล้วเราควรตั้งราคาที่เท่าไหร่ดี ปกติเลยค่ะก็จะตั้งราคาสินค้านะคะ อยู่ที่ประมาณ เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าถ้าแบบว่าไม่มีกล่องก็อีกราคาหนึ่ง ถ้ามีกล่องก็อีกราคาหนึ่งเพิ่มอีกนิดหน่อยค่ะ 15 บาท 20 บาท แล้วแต่ความหรูหราของกล่องนะคะ เสร็จปุ๊บมาตรฐานอีกมาตรฐานหนึ่งที่เลอค่าก็คือนำมาตั้งไว้ก็คือ ส่วนมากมันจะสมดุลกันอยู่แล้วนะระหว่างตัวพวงกับอุบะนะคะ เลอค่าจะคิดจากอุบะอะถ้ามี3ชายอะ1 2 3ก็จะต้องมีในใจละ300ที่เหลือเป็นเรื่องขององค์ประกอบว่าควรจะ300บวกหรือจะ300ถอย ส่วนมากเลยค่าจะอยู่ที่มี300ในใจ ก็จะดูภาพรวมนะคะว่าจะถอยลงมาอยู่ที่250หรือว่าขึ้นไปอยู่ที่350หรือ399ระดับนี้ได้เลยนะคะ ตามที่ท่านเห็นว่าสมควรหรืออยากตั้งใจว่าจะ ให้ชิ้นงานที่ผลิตจากมือตัวเอง ถักทอจากมือตัวเองเนี่ยค่ะ ให้ราคาที่เท่าไหร่นะคะ ลองดูเนาะ มีอะไรทักทายไถ่ถาม อย่าลืมนะคะ ติดต่อตามช่องทางนี้เลยค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มาลัยตุ้มจบกันที่ EP ที่ 3 ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ